สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะและลูกศิษย์ทุกคน วันนี้ครูณชนกชุปวาคนเดิมนะพามาที่บ้านอดีตท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ซึ่งเดิมท่านได้จัดงานคืนสู่เหย้า 72 ปี และปีนี้ท่านมาพบกับเรา เราไปพบกับท่านวิทยาชินโยกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิทยาชินโย อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้มาบรรจุเป็นผู้อำนวยการที่นี่เมื่อปี 2552 จนถึง 2554 ได้มีความประทับใจและมีความดีใจที่ได้มาเป็นผู้บริหารที่นี่ เพราะอย่างน้อยที่สุดแล้ว วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดของเรานี่มีจุดแข็งอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใจกลางเมือง ใจกลางของบึงพลานชัย และในขณะเดียวกันก็มีความประทับใจเรื่องสถานศึกษาแห่งนี้มีคุณภาพมาตรฐานดี โดยปี 2554 2552 ได้มีการจัดงาน 72 ปีคืนสู่เหย้า ซึ่งผมเป็นคนจัดในตอนนั้น 72 ปี ได้รับความช่วยเหลือได้รับความประทับใจจากเพื่อนครูและคณะศิษย์เก่าได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะศิษย์เก่านี้เป็นแรงใจมาก ได้มีมาร่วมงานร่วมแรงร่วมใจอย่างดี สังเกตเห็นได้ว่าในวันที่เราจัดงาน 72 ปีอาชีวศึกษาคืนสู่เหย้านั้น เราได้มีการแห่ขบวนจากหน้าวิทยาลัยผ่านไปยังตลาด ได้รับความสนใจจากประชาชน ได้รับความสนใจจากศิษย์เก่าได้เป็นอย่างดี ความประทับใจตรงจุดนั้นไม่เคยลืมเลือน จนกระทั่งว่าเราจัดผ้าป่าคืนสู่เหย้าได้โดมอยู่ที่ด้านหลังของหอประชุมอินทนินเป็นเงินของพี่น้องของชาวศิษย์เก่า เพราะฉะนั้นในปีนี้ก็ขอเชิญชวนชาวขาวน้ำเงิน ได้มาคืนสู่เหย้า 84 ปีย้อนระลึกถึงอดีตที่ผ่านมา ว่าจะมีความประทับใจและมีความดีใจขนาดไหน ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ